สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวนธนา พาเพลินจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาทำปุ๋ย เอ บี สำหรับการปลูกผักโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งสูตรนี้เราใช้อยู่ในสวนมา สักระยะแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิป ปุ๋ย เอ บี นะครับที่เราใช้ในการปลูก เมลอนแล้วก็แตงโมนะครับเราได้ ทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลอง กดไปดูได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ สูตรเดิมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือผลงานที่เราปลูกมานะครับเราใช้สูตรที่ใช้ ในการปลูกเมลอนนะครับสูตรที่เราแชร์ไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับก็ได้ผลดีนะครับแต่ว่าวันนี้ เราจะมาทำ สำหรับการปลูก ผักโดยเฉพาะนะครับซึ่งมันจะ เหมาะแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมไปดูได้เลยครับ สำหรับปุ๋ยตัวแรกที่เราจะทำก็คือปุ๋ย A นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับสูตรที่แล้วนะครับ อย่างแรกที่เราต้องใช้เลยก็คือ อันนี้เป็นแคลเซียมไนเตรตนะครับ เราจะใช้ปริมาณ สองพันสามร้อย กรัมนะครับ สูตรที่ใช้ทำในวันนี้นะครับ ก็ผสม ยี่สิบ ลิตรนะครับ เป็นสูตรที่ผสม ยี่สิบ ลิตรถ้าท่านใด ต้องการปรับสูตรก็สามารถลดอัตราส่วนลงไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คือเราทำใช้จริงนะครับก็ ก็เลยถือเป็นสูตรนี้ไปเลยนะครับ สองพันสามร้อย กรัมนะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตรงนี้นะครับเราก็จะ เทลงไปนะครับ ลักษณะเหมือนปุ๋ยยูเรียนะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคนนะครับ คนให้ปุ๋ยละลายนะครับ
ปุ๋ยตัวนี้นะครับสามารถที่จะละลายน้ำได้ง่ายนะครับ
หลังจากที่ปุ๋ยละลายแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้ ก็คือ เหล็กนะครับ สำหรับเหล็กในสูตรนี้นะครับเราจะใช้ด้วยกันสองตัวนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเหล็กเหลืองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กม่วงนะครับ สำหรับเหล็กเหลือง เราจะใช้ปริมาณ แปดสิบ กรัมนะครับ เทเหล็กเหลืองลงไป แปดสิบ กรัม จากนั้นก็ทำการคนนะครับให้ปุ๋ยละลาย
เราต้องผสมทีละตัวนะครับ
จากนั้นเราก็จะ ใส่เหล็กม่วงนะครับ เหล็กม่วงตัวนี้เราจะใช้ปริมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ หลายท่านทักถามเข้ามานะครับทำไมปุ๋ย A บางสูตรสี เหลืองบางสูตรสีม่วงบางสูตรสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องแปลกใจครับ สีจะขึ้นอยู่กับ ธาตุเหล็กที่เรานำมาใช้นี่แหละนะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะ สีม่วงเข้มนะครับ หลังจากที่เรา คนให้เข้ากันนะครับปุ๋ยละลายดีเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ ปุ๋ยนะครับเป็นสีนี้นะครับ นี่ก็คือปุ๋ย A นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำ ปุ๋ย B ต่อนะครับ สำหรับปุ๋ย B นะครับเราก็จะยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ ก็จะมีธาตุอาหารนะครับสี่ตัวนะครับที่เราจะใช้เราจะเริ่มต้นด้วย ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆนมผงประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะครับอันนี้ก็คือน้ำ ยี่สิบ ลิตรเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ทำการคนนะครับ ไม้ที่ใช้คนเนี่ย หรือว่าวัสดุที่เราใช้คนเนี่ย หลังจากที่เราคนปุ๋ย A ไปแล้วเนี่ยเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยปุ๋ย A มาปนอยู่ในถังปุ๋ย B เนี่ยปุ๋ยจะตกตะกอนนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ เป็นปุ๋ยแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับลักษณะก็จะเป็นเม็ดคล้ายๆกับ เหมือนผงชูรส เม็ดใหญ่ๆนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ในปริมาณ หนึ่งพัน กรัมนะครับ เมื่อละลายแล้วนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยตัวต่อไปเลย สำหรับปุ๋ย ตัวถัดมานะครับ ตัวที่สามก็คือ ปุ๋ยโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ ลักษณะตัวปุ๋ยก็จะเป็นเม็ดคล้ายๆกับ น้ำตาลทรายนะครับตัวนี้ กระสอบหนึ่งราคาค่อนข้างแพงนะครับกระสอบหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแต่ว่าเราก็ใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ สำหรับในสูตรวันนี้ ยี่สิบ ลิตรเราจะใช้ ห้าร้อยสามสิบ กรัมนะครับ เราไม่ได้ใช้เยอะนะครับ
จากนั้นก็ทำการ คนต่อไปนะครับ
แล้วก็มาถึงปุ๋ยตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะใส่นั่นก็คือปุ๋ย นิกสเปรย์นะครับ ก็คนให้ละลายนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ถังที่เราจะนำมาบรรจุนะครับ แนะนำให้เป็นถังทึบนะครับ เป็นถังทึบแสงนะครับ สามารถที่จะเก็บปุ๋ย เอ บี นะครับ ในถังเนี่ย ได้ประมาณสองปีนะครับ แต่ของผม ก็จะไม่ถึงนะครับ แป๊บเดียวก็ใช้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราปลูกเมลอนปลูกแตงโมแล้วก็ปลูกผักไปด้วยนะครับ ผมก็จะผสมทิ้งไว้ทีละยี่สิบลิตร ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มีบางท่านทักหลังไมค์เข้ามาถามว่า เราสามารถที่จะนำปุ๋ยสูตร ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตรตามท้องตลาดมาทำการผสม ละลายน้ำแบบนี้แล้วปล่อยไปได้ไหมนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ สิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือปุ๋ยพวกนี้ปุ๋ย เอ บี ที่เรานำมาใช้ผสมในสูตรเนี้ย เวลาที่เราคนละลายน้ำแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการตกตะกอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดตามท้องตลาดทั่วไป หลังจากที่เราละลายได้สักพักหนึ่งเนี่ย ปุ๋ยจะเกิดการตกตะกอนทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เรา สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรทั่วไปในการละลายน้ำแล้วปล่อยไปกับ ระบบน้ำเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำเสร็จเราก็ทำในปริมาณที่น้อยแล้วก็ใช้ครั้งเดียว อย่างเวลาที่ผมปลูกแตงโมสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ใช้ ปุ๋ยสูตรละลายน้ำแล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำไปเลยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะไม่เหมาะกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ปลูกผัก ที่เราทำนะครับ มันจะต้องใช้ ปุ๋ย A ปุ๋ย B สูตรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับสำหรับปุ๋ย B เมื่อเราผสมเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ปุ๋ย สีนี้นะครับ นี่ก็คือปุ๋ย A นี่ก็คือปุ๋ย B นะครับ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระบบ น้ำวนหรือว่าระบบน้ำนิ่งนะครับ แบบที่สวนที่เราทำอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับอัตราส่วนในการนำปุ๋ย เอ บี ไปใช้นะครับ เราจะ ผสมน้ำนะครับ ละลายในน้ำปุ๋ย A กับปุ๋ย B ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ ซึ่งน้ำในแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอาน้ำประปามาใช้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองปุ๋ย เอ บี ก็จะเยอะกว่านะครับ อย่างที่สวนเนี่ยใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ ค่าเริ่มต้นของน้ำบาดาลก็จะค่อนข้างที่จะสูงกว่า ดังนั้นเวลาที่นำไปใช้เนี่ย ก็ปริมาณก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นวิธีการที่ชัวร์ที่สุดนะครับ แล้วก็คือเราต้องใช้เครื่องมือ ในการวัดนะครับ หรือที่เรียกว่า อี ซี meter นะครับ หลังจากที่ละลายน้ำปุ๋ย เอ บี ละลายน้ำไปแล้วเนี่ย ในการปลูกผักที่สวนจะใช้ความเข้มข้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ไมโครซีเมนต์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น ผักหอมแบ่งก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ก็คืออัตราส่วนในการนำไปใช้นะครับ หรือไม่ก็สามารถที่จะ บางท่านสะดวกที่จะนำไปใช้ในการฉีดพ่นนะครับ อัตราส่วนก็ไม่เกิน หนึ่งต่อสองร้อย หรือว่า สอง สองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ หรือบางท่านก็จะสะดวกในการนำไป ลด โคนต้นไม้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ อัตราส่วนก็ประมาณหนึ่งต่อห้าสิบนะครับ นี่ก็คืออัตราส่วนในการนำไปใช้สำหรับท่านที่ทักเข้ามาถามนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็คือแหล่ง ที่ซื้อปุ๋ยนะครับ ทุกตัวนะครับ ที่เรานำมาทำปุ๋ย เอ บี ในวันนี้ จะหาซื้อได้ที่ไหนนะครับคำตอบง่ายๆก็คือผมเลือกอที่จะสั่งทาง Shopee หรือ Lazada นะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะมีปุ๋ยทุกตัวในร้านเดียว ถ้าที่ไหนมีเนี่ยก็ถือว่า ท่านโชคดีมากนะครับ ที่มีปุ๋ยให้ท่านครบทุกตัวนะครับ สะดวกที่สุดก็คือที่ไหนมีก็สั่งที่นั่นเลยนะครับ ตามช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าทำในปริมาณที่ไม่เยอะ เราก็จะใช้วิธีการ สั่งซื้อแบบ ปุ๋ยแห้งนะครับ มาละลายน้ำมาผสมเองนะครับ อันนี้ก็จะได้ ราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกเลย ต้องการที่จะ สั่งแบบนี้มาใช้เลย อันนี้ก็ ลองดูได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของปุ๋ย เอ บี ที่สวนธนาพาเพลินนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ เห็น อชอบนะครับ หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็จะถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยให้สวนธนาพาเพลินมีกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆออกมานะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณและขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ